สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
วันนี้อาจารย์จะพาทุกท่านมาไหว้ศาลเจ้าดังที่ฮ่องกงกันนะคะ ใครที่เป็นสายมูห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยทีเดียว มีคนกล่าวไว้ว่า ถ้าจะไหว้พระให้ไหว้ที่ประเทศไทยและประเทศพม่า แต่ว่าถ้าจะไหว้เจ้านะคะ ให้มาไหว้ที่ฮ่องกงกัน เรามาเริ่มกันที่วัดแรกนะคะ วัดหมั่นโหมว เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะฮ่องกง รูปแบบวัดจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณ เมื่อเดินเข้าไปแล้วจะรู้สึกถึงความเก่าแก่และดูขลังมากๆเลย ภายในมีเทพเจ้าหมั่นใต้กว้านนะคะ เทพเจ้าวรรณกรรม สังเกตดูจะมีพู่กันอยู่ข้างหน้าท่าน และเทพเจ้าโหมใต้กว้านนะคะ เทพเจ้าสงคราม จะมีง้าวอยู่ตรงหน้าพระองค์ท่าน ใครที่จะไปสอบราชการหรือเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือทำงานเกี่ยวกับเอกสาร จะมาขอพรเทพหมั่น ส่วนท่านใดที่จะสอบราชการเป็นทหารหรือเป็นตำรวจนะคะ ก็จะต้องไปไหว้เทพโหมขอพรกันค่ะ
เข้าวัดนะคะ เขาจะแนะนำให้ก้าวเท้าซ้ายเข้าวัดนะคะ และหลังออกจากวัดก็คือ จะให้ก้าวเท้าขวาออกมานะคะ
วัดที่2ที่พาทุกท่านไปกราบไหว้บูชานะคะ ได้แก่วัดเจ้าแม่กวนอิมทินหัว ที่อ่าวรีพัสเบย์ เจ้าแม่กวนอิมที่นี่โด่งดังในเรื่องการขอลูกนะคะ เป็นสถานที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งที่คนไทยจะมาขอพรขอลูกนะคะ และเมื่อสมปรารถนาแล้วก็จะกลับมากราบไหว้บูชาท่านที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ท่านใดนะคะ ที่จะขอพรเรื่องการเงินการทองการค้าการขาย ก็ให้มาไหว้เทพเจ้าไฉสิงเยียะนะคะ อาจารย์มีเทคนิคการขอพรมาแนะนำนะคะ ให้นำธนบัตรของท่านที่มีเลขใดก็ได้นะคะ แต่ว่าเลขท้ายต้องไม่ใช่เลข0หรือเลข4มาลูบที่องค์ไฉสิงเยียะนะคะ ตั้งแต่คราวของท่านจนมาถึงกระเป๋าของท่าน แล้วเราก็โกยเอาธนบัตรนั้นนะคะ มาใส่กระเป๋าของเราต่อ ก็เพื่อที่จะให้เงินทองเนี่ยเข้ากระเป๋าเราเยอะแยะมากมายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์แนะนำให้มาไหว้พระสังกัจจายสีขาวนะคะ พระสังกัจจายองค์นี้นะคะ สัมผัสได้ว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ถ้าเราเนี่ยขอพรด้วยความไม่โลภนะคะ ก็จะสำเร็จสมความปรารถนาอย่างแน่นอน
วันนี้อาจารย์จะพาทุกท่านนะคะมาขอพรชัยซิงเยียะนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าโชคลาภนะคะ
บ้านนู้นเสร็จหรือยังครับ ถ้าเสร็จแล้วเดินมาด้านนี้
ไปอีกด้านหนึ่งค่ะ
ยังไม่ได้หยอดเหรียญนะ
นะคะใส่กระเป๋าใหญ่ๆของเรา
ยังไม่ได้หยอดเหรียญ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวทำ ค่ะ เงินทองใส่กระเป๋าของเรา
ที่อ่าวรีพัสเบย์นี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ได้แก่เจ้าแม่ทับทิม หรือเทพธิดาแห่งท้องทะเล ที่คนฮ่องกง มาเก๊า คนจีน ที่อยู่ริมทะเล ชาวประมงทั้งหลายนะคะ จะมาขอพรท่านก่อนออกเดินทาง ให้เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัย และตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานต่ออายุ เชื่อกันว่าเมื่อเดินข้ามแล้วนะคะ จะต่ออายุท่านได้ถึง 3 ปี
สะพานให้เดินข้ามและไม่ให้เดินย้อนกลับนะคะ
และเทพเจ้าเย่เหล่านะคะ หรือเทพเจ้าด้ายแดง ที่คนโสดจะมาขอพรให้เจอเนื้อคู่ที่ดี ศาลาแปดเหลี่ยม 8 ทิศเข้ามาในที่นี้นะคะ เพื่อที่จะรับพลังชีเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาว ต่อกันวัดที่ 3 นะคะ ได้แก่วัดหว่องไท่ซินนะคะ คนไทยจะรู้จักในชื่อวัดหวังต้าเซียน เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่โด่งดังนะคะ ในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทย
วันนี้อาจารย์พาทุกท่านมาวัดหว่องไท่ซินนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาขอพรนะคะ เป็นปีเสียนะคะ ปีเสียตรงนี้รูป เรื่องของบริวารนะคะ รูปท้องนะคะให้กินอิ่มทุกวันนะคะ ทุกเวลา แล้วก็รูปด้านหลังนะคะ ให้สมบูรณ์พูนสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็รูปหัวนะคะ ให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราเสมอนะคะ ส่วนด้านซ้ายของนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ก็ขอพรนะคะ ให้มีบริวารที่ดีนะคะ แล้วก็มี ทรัพย์สินเงินทองเยอะๆนะคะ อิ่มท้องกันทุกวันนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่ดีนะคะ
ผู้คนที่มากราบไหว้มักมาขอพรเทพเจ้าหวังต้าเซียนในเรื่องสุขภาพ นอกจากนั้นมีห้องลับใต้อารามที่ประดิษฐานพระแม่มาริจีโพธิสัตว์และเทพเจ้าไท้ส่วยทั้ง 60 องค์นะคะ เทพเจ้าไท้ส่วยของที่นี่มีความพิเศษตรงที่ท่านใดเกิดปีที่ตรงกับเทพเจ้าไท้ส่วยองค์ใดนะคะ ก็จะมีลักษณะท่าทางคล้ายๆ หรือบุคลิกคล้ายๆ หรือนิสัยนะคะ ก็จะคล้ายๆองค์เทพไท้ส่วยพระองค์นั้น และที่วัดนี้นะคะ จะมีจุดขอพร ผูกด้ายแดง เทพเจ้าหยุกโหล หรือเทพเจ้าแห่งความรักอีกด้วย
อาจารย์พาทุกท่านนะคะ มาไหว้เทพแห่งความรักนะคะ ท่านใดที่โสดอยู่นะคะ ก็จะขอพรนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะ คู่มั่งคู่มีคู่ร่ำคู่รวยนะคะ หรือท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านเนี่ยได้ครองคู่ได้ครองรักกันอย่างยาวนานนะคะ ก็เป็นคู่มั่งคู่มีคู่ร่ำคู่รวย แล้วก็คู่บารมีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะไปผูกตรงได้ตรงนู้นเลยนะคะ ค่ะรักกันนานๆนะคะ
วัดที่ 4 นะคะ วัดปักไต่ หรือวัดที่คนไทยรู้จักในนามว่าเจ้าพ่อเสือนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พาทุกท่านมากราบนมัสการวัดปักไต่นะคะ หรือวัดเจ้าพ่อเสือนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเด่นดังเรื่องขอพรในเรื่องของบริวารนะคะ ให้ศัตรูเนี่ยกลายมาเป็นมิตร ขอพรเรื่องธุรกิจการค้านะคะ
วัดนี้เป็นวัดเล็กๆ อยู่ท่ามกลางความเจริญ มีความเข้มขลังเก่าแก่ และยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวไทยสักเท่าไหร่นะคะ แต่มีชื่อเสียงในหมู่นักธุรกิจ ซึ่งจะมาขอพรในเรื่องการงาน ขอให้ได้งาน และขอให้มีชื่อเสียง แก้ปีชงนะคะ ปรับกระแสชีวิตให้เปลี่ยนไปในทางที่ดี
Thinking about.
วัดที่ 5 ได้แก่วัดแชกงหมิว หรือวัดกังหันลม ร่ำลือในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าแชกง ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะในฮ่องกงเท่านั้นนะคะ แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านยังขยายมาถึงนักท่องเที่ยวชาวไทย เกิน 80% จะเป็นคนไทยที่มาไหว้องค์แชกง และเชื่อในเรื่องของกังหันลมที่จะพัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต และการหมุนกังหันกลับทิศนะคะจะเป็นการหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้ เมื่อสักการะบูชาเทพเจ้าแชกงแล้วนะคะ ก็มาหมุนกังหันจุดนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล และที่วัดแห่งนี้เองนะคะ อาจารย์ก็ได้ทำพิธีปลุกเสกสิ่งมงคลต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมอบให้ผู้ที่ติดตามอาจารย์และทุกๆท่านนะคะ ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลต่อไปด้วย
ขณะนี้นะคะ อาจารย์อยู่ที่วัดแชกงหมิวนะคะ หรือวัดกังหันที่คนไทยรู้จักกันนะคะ วันนี้อาจารย์พาทุกท่านนะคะ มาขอพรท่านแชกงนะคะ อาจารย์ก็ได้นำของนะคะ ที่เป็นมงคลเนี่ยมาขอพรกับพระองค์ท่านนะคะ เพื่อที่จะนำของเนี่ยแจกจ่ายให้กับทุกๆท่านต่อไปค่ะ
วัดที่ 6 นะคะ วัดเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้ากวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนยกย่องให้เป็นพระโพธิสัตว์อีกพระองค์หนึ่ง และมีความเชื่อกันว่าท่านเป็นเทพเจ้าที่รักษาคำพูดยิ่งชีวิต รักคุณธรรม ซื่อสัตย์ ช่วยปกป้องสิ่งเลวร้ายอันตรายต่างๆ ช่วยเสริมอำนาจบารมีในการปกครองผู้คนอีกนะคะ ท่านใดที่มีลูกน้องหรือบริวารเยอะๆนะคะ มาขอพรเทพเจ้ากวนอู
สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์พาทุกท่านมากราบไหว้วัดกวนไทนะคะ หรือวัดเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ซึ่งท่านก็จะศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องการขอหน้าที่การงานนะคะ ขอให้มีลูกน้องบริวารที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ตามมากราบกันเลยค่ะ
วัดที่ 7 นะคะ วัดซีซ่านจีนะคะ หรือวัดเจ้าแม่กวนอิมซีซ่าน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ล่าสุดนะคะ และมีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะฮ่องกงเลย นักท่องเที่ยวจะต้องจองคิวล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ก่อนเข้าวัดนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์พาทุกท่านนะคะ มากราบไหว้นมัสการที่วัดซีซันจีนะคะ ซึ่งเป็นวัดเอกชนนะคะที่ฮ่องกง ภายใน ข้างในนะคะ จะมี ประดิษฐาน เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กราบขอพรกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นด้วยเงินส่วนตัวของลีกาชิง มหาเศรษฐีชาวฮ่องกง จุดเด่นของวัดได้แก่องค์เจ้าแม่กวนอิมสีขาว สร้างด้วยทองคำขาว องค์ใหญ่สูงถึง 76 เมตร วิธีการไหว้ท่านนะคะ ท่านจะต้องถือถ้วยน้ำและเดินไปอย่างตั้งใจ ห้ามให้น้ำในแก้วหกนะคะ และนำน้ำนั้นไปเทในโอ่งน้ำใหญ่หน้าพระพักตร์เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งความตั้งใจอันแน่วแน่นี้จะทำให้การขอพรสัมฤทธิ์ผลนั่นเองค่ะ วัดที่ 8 วัดเจ้าแม่กวนอิมหองฮัมนะคะ หรือคนไทยรู้จักในนามของเจ้าแม่กวนอิมยืมเงิน
พาทุกท่านมากราบนมัสการวัดเจ้าแม่กวนอิมห่องฮัมนะคะ หรือที่คนไทยจะรู้จักว่าเจ้าแม่กวนอิม มายืมเงินเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวข้างในจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันเลยค่ะ
เจ้าแม่กวนอิมที่นี่นะคะ จะมีชื่อเสียงในด้านการให้เงินกู้ให้โชคลาภให้มีความโชคดีในเรื่องการเงิน และวัดนี้จะมีพิธีสำคัญในการยืมเงินเจ้าแม่กวนอิม ซึ่ง 1 ปีจะมีเพียง 1 ครั้ง จะตรงกับวันที่ 26 นะคะ นับจากวันตรุษจีนเป็นต้นไป ท่านใดที่ขอพรและยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมสมปรารถนาแล้วนะคะ ก็ต้องกลับมาไหว้ขอบคุณพระองค์ท่านอีกครั้งนะคะ จึงจะเป็นการไหว้ที่เสร็จสมบูรณ์ วัดที่ 9 ปิดท้ายด้วยพระองค์ใหญ่เทียนฐาน หรือวัดโป่หลินกันนะคะ การเดินทางไปวัดจะต้องขึ้นกระเช้านองปิง เพื่อมาสักการะ
วันนี้อาจารย์พาทุกท่านนะคะมากราบนมัสการ พระเทียนตันนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าพระใหญ่นะคะ ที่วัดนองปิง
จุดไหว้ขอพรจะเป็นจุดเล็กๆหน้าองค์พระ จุดนี้เชื่อกันว่าเป็นจุดที่รวมพลัง การขอพรท่านให้เราเปล่งเสียงดังๆ และคำขอพรนั้นก็จะก้องกังวานไปถึงองค์พระใหญ่เทียนฐาน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะได้รับฟังและเมตตาประทานพรให้เรานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจารย์ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนะคะ ที่อาจารย์ได้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ณเกาะฮ่องกงนี้นะคะดลบันดาลให้ผู้ติดตามอาจารย์และติดตามช่อง PRvariety ในทุกๆช่องทางนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สมหวังในเรื่องความรักนะคะ ร่ำรวยชื่อเสียงเงินทอง มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ คิดสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063-269-8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์